จำนวนคำศัพท์นะครับบ้านที่เศรษฐฐานะสูงกับต่ำนะครับจำนวนคำศัพท์ที่เด็กได้ยินต่างกันถึง สามสิบ ล้านคำ เป็นตัวเลขที่เยอะมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าถึงงานวิจัยต้นแบบเลยนะครับที่เขาศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็พบว่าเด็กก่อนอายุสองขวบนะครับ ในบ้านที่มีเศรษฐฐานะ ต่ำนะครับกับบ้านที่มีเศรษฐฐานะสูงเนี่ยแล้วดูว่าสิ่งแวดล้อมนะครับที่เด็กอยู่ในแง่ของการที่ผู้ปกครองนะครับมีการพูดสื่อสารกับเด็กเนี่ยจำนวนคำต่างกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอตัวช่วยนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะต้องคำนวณนะครับอันนี้ก็คือเครื่องคิดเลขนะครับบ้านที่มีเศรษฐฐานะสูงนะครับพบว่าพ่อแม่นะครับผู้สื่อสารกับลูก สองพันหนึ่งร้อย คำนะครับในขณะที่บ้านที่มีเศรษฐฐานะต่ำนั้นนะครับผู้สื่อสารกับลูกเพียงหกร้อยคำจำนวนที่แตกต่างกันคือ หนึ่งพันห้าร้อย คำต่อชั่วโมงนะครับแล้วหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมงครับยี่สิบสี่นะครับอันนี้หักลบตบนี่ลบนอนไปด้วยนะครับว่าเท่าไหร่นะครับแล้วเดือนหนึ่งนะครับก็คือสามสิบวันนะครับแล้วเป็นยังไงครับอันนี้คือแค่หนึ่งเดือนนะครับหลังจากนั้นหนึ่งปีนะครับคูณสิบสองแล้วก็อีกประมาณตั้งแต่ก่อนสองขวบยังต่างกันขนาดนี้นะครับพอถึงอายุสี่ขวบนะครับจำนวนคำศัพท์นะครับบ้านที่เศรษฐฐานะสูงกับต่ำนะครับจำนวนคำศัพท์ที่เด็กได้ยินต่างกันถึงสามสิบล้านคำ เป็นตัวเลขที่เยอะมากเลยนะครับถึงแม้ว่าข้อมูลจริงๆเนี่ยเด็กอาจจะไม่ได้ฟังคำศัพท์ที่ต่างกันถึงสามสิบล้านคำจริงๆนะครับแต่กำลังจะให้เห็นนะครับว่าสมองของเด็กเนี่ยเขาเตรียมพร้อมอยู่แล้ว เซลล์ประสาทต่างๆมันพร้อมนะครับที่จะได้รับประสบการณ์ดีๆจากการมีปฏิสัมพันธ์คำศัพท์ต่างๆที่เข้ามานะครับดังนั้นนะครับผมอยากจะเน้นนะครับว่าถึงแม้ว่าบ้านที่เศรษฐฐานะต่ำก็ตามนะครับผมก็เคยเจอเคสจำนวนมากเลยนะครับที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพยายามพูดกับลูกให้มากนะครับซึ่งจริงๆวันนี้จะเน้นอยู่สามเรื่องนอกจากอันแรกก็คือการที่พูดคำศัพท์กับลูกให้เยอะนะครับก็คือปริมาณที่คุยกับเขานะครับอันที่สองก็คือคุณภาพของการพูดคุยนะครับเราคงจะไม่พูดแค่บอกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้คืออะไรเท่านั้นนะครับแต่บางครั้งเราอาจจะต้องถามลูกมากขึ้นยิ่งบางทีลูกถามเรานะครับเราจะถามลูกกลับว่าแล้วลูกว่ายังไงล่ะนะอย่างเงี้ยครับมันจะได้เป็นการเปิดโอกาสนะครับที่ทำให้เด็กเนี่ยมีการสื่อสารที่มันเป็นในลักษณะที่ได้คุณภาพมากขึ้นและอันที่สามนะครับก็คือต้องไปดูที่บริบทของการพูดสื่อสารด้วยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะปรับนะครับการพูดสื่อสารให้มันสอดคล้องเหมาะกับบริบทต่างๆนะครับเช่นอยู่ที่บ้านนะครับกับคุณปู่คุณย่าพูดอย่างหนึ่งนะครับกับคุณแม่พูดอย่างหนึ่งกับคุณครูพูดอย่างหนึ่งเห็นไหมล่ะครับว่าทำไมการส่งเสริมพัฒนาการด้านภาษาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยมีความสำคัญพอเมื่ออายุสี่ขวบที่เขาเตรียมจะไปอยู่อนุบาลเนี่ยการมีคลังคำศัพท์ที่เยอะนะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของการอ่านหนังสือที่มากขึ้น นะครับแล้วก็เด็กเนี่ยจะมีผลต่อเอ่อทักษะด้านการอ่านต่อไป รวมไปถึงการที่เขาจะประสบความสำเร็จในอนาคตเนี่ยหลายอย่างก็คือจะเริ่มจากพัฒนาการด้านภาษานี่แหละครับที่ว่าถ้าตั้งต้นดีนะครับเหมือนลูกเราเนี่ยมีทุนตรงนี้ที่ดีเนี่ยการเรียนอื่นๆตามมาเนี่ยก็จะไม่ยากเกินไปนะครับและอย่าลืมมาพบกับข้อมูลดีๆในช่วงพบหมอพัฒนาการแอตตลาดนัดครอบครัวในครั้งต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ